สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อะไรติดที่ตา สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้วันที่ 15 แล้วนะครับ ครึ่งเดือนแล้ว <coughs> ก็กลับมาคุย เกี่ยวกับเลขกลุ่มนะครับ ยังอยู่ที่เลขกลุ่ม 3 ตัวนะครับ ผมคาดว่าน่าจะอีกสักปีหนึ่งนะครับ ปีหรือ 2 ปี <laughs> นะครับ กว่าจะครบ เพราะว่าเลข3ตัวมันก็ประมาณ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้าไม่นับเลขซ้ำอ่ะก็อาจจะตัดไปประมาณเป็น100นะครับ แต่ผมไม่เอาเลขซ้ำอยู่แล้ว มีคนถามว่าเลขซ้ำทำนายยังไง เลขซ้ำก็เหมือนเลขเดี่ยวครับเอ้ยเหมือนเลขคู่แหละ แต่แค่มันซ้ำกัน เพราะว่าพลังของ พลังงานของเลขนั้นอ่ะ มันกระจายไปสู่อีกคู่หนึ่ง ของเขาเองถ้ามีคนว่าถ้าความต่างมันต่างอย่างเช่น484 อย่างให้กลุ่มนี้จะเป็น488เนาะ484 กับ 848 เลขไหนเยอะกว่าเลขนั้นก็ สะท้อนเยอะกว่าครับ แต่ถ้าจะให้เข้าลึกจริงๆ ก็ต้องมาเรียนครับ จะได้อธิบายเพิ่มเติมนะ แต่ตรงนี้ ก็เอาแค่รีวิวคร่าวๆก็พอนะครับ โอเค วันนี้มาถึงเลขกลุ่ม 488 884 นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น ผมตั้งชื่อว่าเป็นขออภัยครับ ดื่มน้ำเย็นนะ คอมันเหนียวๆนะครับ วังวนพลังราหูนะผมเชื่อว่าน่าจะขอมาพร้อมกับเลขเมื่อวานนี้ สวัสดีตอนเช้าครับ กับตันตุน <laughs> ครับ ก็คือ 487 เนาะ 487 เป็นเลขของผม แต่คราวนี้ 488 ถามว่า คล้ายคลึงกันไหม ถ้าจะคล้ายผมมองว่าคล้ายในมุมของวิธีการทำงาน แต่ว่าวิธีการทำงานของ 488 เนี่ยจะดูมีพลังงานเยอะกว่า แต่ว่าความใส่ใจหรือการลงดีเทลต่างๆเนี่ยจะน้อยกว่า 487 นึกออกใช่ไหมเพราะว่ามันมีเลข 7 มีราหูมีความจริงจังอยู่แต่ 488 นี่คือ จะทำเมื่อต่อเมื่ออยากจะทำแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยากทำครับไม่ใช่แบบอยากทำแต่ ถ้าจะเป็นแบบอยากทำเมื่อต่อเมื่ออยากทำแบบตามอารมณ์อย่างเงี้ยจริงๆมันจะเป็นแบบ 486 นะ 488 เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าอยากแล้วทำ แต่ถ้าไม่อยากก็ทำได้แต่ก็ไม่ได้เต็มที่ก็คือไม่ได้สนใจว่าจะต้องทำอะไรให้มันเลิศขนาดนั้นแต่ถ้าเขาโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยเขาจะทำได้ดีและเขาจะทำได้ค่อนข้างจะเด่นกว่า 487 เลขเมื่อวานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขกลุ่มนี้ถามว่าเด่นที่สุดในเรื่องไหนผมมองว่าน่าจะเรื่องของการทำงานนะครับทำได้หลากหลายทำได้วิธีคือเขาเป็นคนผ่อนหนักผ่อนเบาเป็น จะไม่ซีเรียสจนเกินไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องทำแล้วหมายถึงว่ามันมีการโฟกัสต้องทำให้ได้เนี่ยเขาจะทำได้ดีพลังงานเขาเยอะมากทำได้แทบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารเองหรือว่าการจะลงมือทำเองเขาก็ทำได้นะครับงานเล็กงานใหญ่งานยิบย่อยอะไรทำได้หมดนะครับแล้วก็ เขาเป็นคนที่มีความค่อนข้างจะคล่องตัวแล้วก็รวดเร็วอยู่พอสมควรแม้จะเป็นเลข8ซ้ำกัน2อันก็ตามแต่พอดีมันมีเลข4มันมีเรื่องของการขับเคลื่อนอยู่ในนั้น เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะต้องทำอะไรผมว่าเขาทำได้จะ488หรือ884ก็ตามนะครับ แล้วถามว่ามันเหมาะกับงานอะไร ส่วนตัวผมว่าอย่างแรกคือเหมาะกับการที่ต้อง connection หรือว่าเข้าถึงผู้คนเยอะๆงานอะไรก็ได้ครับ บางคนถามผมว่าไอ้พวก88เกี่ยวกับอบายมุขไหมคืออบายมุขเราก็มองไปในมุมของ การเข้าหาคือจริงๆจุดเริ่มต้นของคำว่าอบายมุขก็คือมันต้อง มาซึ่ง ของที่มันมีคนอยู่เยอะๆถูกไหม ของที่เราจะต้องการทำให้แบบมีการแบบมารวมตัวกันของกลุ่มคนเลข8เขาเด่นเรื่องการเข้าถึงผู้คน เพราะนั้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะถูกดึงว่าเป็นเรื่องของการเข้าหาผู้คนหรือว่าเป็นเรื่องของอบายมุขการรวมตัวคนเยอะๆการมั่วสุมแต่บางทีถ้าเกิดมองในมุมดีนะ หมายถึง การรวมตัวของอะไรก็ได้ที่มีผู้คนหรือมีจำนวน คนหรือว่าจำนวนสิ่งความต้องการนั้นเยอะๆอยู่ด้วยกัน ถ้าไปในทางที่ดีมันก็ดีนะอย่างเช่นว่า พ่อค้าแม่ค้ารวมตัวกัน เป็น ตลาดใหญ่ๆอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องไปมองในเรื่องของ แค่แบบเรื่องอบายมุขเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาอะไรหรือสิ่งผิดกฎหมายจะเป็นอย่างเดียวคืออันนั้นอ่ะมันก็เป็นเมนหลักว่าเป็นเมนหลักขออภัยเป็นเมนหลักว่า โอเคมันตรงแนวตรงนั้นอ่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นได้ไหมได้ครับไม่จำเป็นจะต้องมาทำคือเลขมันแค่บอกแนวทางว่ามันจะต้องทำงานกับคนเยอะๆมากมายแต่มันไม่ได้ฟิกว่าคุณจะต้อง ไปทำสิ่งเหล่านี้ นึกออกใช่ไหม เมื่อวานที่ผมพูดไปเมื่อวานอาจจะพูดผิดพูดถูก <laughs> เมื่อวานที่ผมพูดไปว่า สิ่งที่กำหนดว่าเลขมันจะไปทางบวกหรือทางลบมันอยู่ที่เจ้าชะตาถูกไหมถ้าเจ้าชะตามีสัมมาทิฏฐิมันก็ไปทางบวกเจ้าชะตามีมิจฉาทิฏฐิมันก็ไปทางลบ แค่นั้นเอง <laughs> มุ่งไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับแต่มันไม่ได้เกิดจากตัวเลขตัวเลขมันบอกทั้งสองทางว่าอยู่แล้วถ้าคุณไปทางดีก็จะไปแบบนี้ไปทางไม่ดีไปแบบนี้เพราะนั้น ไม่ต้องกังวลว่าเลขนี้มันจะได้เฉพาะเรื่องของลุ่มหลงมัวเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมเคยเห็นคนที่มีลักษณะของเลข88เนี่ยเยอะๆอยู่ท้ายๆเบอร์อยู่กลางๆเบอร์เนี่ย ก็เข้าวัดเข้าวาธรรมะธรรมโมสวดมนต์เขาอาจจะชอบแบบนั้นไงแล้วถามว่าในวัดผู้ปฏิบัติธรรมเยอะไหมก็เยอะไปรวมกันทำบุญอย่างเงี้ย มันก็หมายถึงการรวมกันของกลุ่มคนได้เหมือนกันมันไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะต้องไปมั่วสุมมัวเมานึกออกใช่ป่ะ แต่แค่พอพูดถึงปุ๊บมันได้ไหมโอเคมันก็ตรงแนวแบบนั้นประมาณเนี้ยนะครับโอเคนี่คือวิธีการทำงานได้หมดแทบทุกอย่างครับแทบทุกทางที่ต้องการได้แบบว่าทำเยอะๆทำมากๆทำคล่องๆไปเร็วๆอีกเรื่องนึงก็คือเขาเด่นเรื่องของการเดินทางด้วย เพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกเนี่ยมันก็เด่นเหมือนกันหรือว่าการที่ connection กับชาวต่างชาติอะไรพวกนี้อันนี้ก็เด่นหรือว่าจะเป็นของออนไลน์ก็ได้นะครับ ไกลๆได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน เรื่องต่อไปเรื่องของบุคลิกภายนอกนะครับเอาเรื่องเด่นมาพูดก่อน บุคลิกภายนอกเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างจะหวือหวานะครับทำใครเห็นนี่ชัดเจนว่าโอ้โหนี่มีตัวตนมีเอกลักษณ์ที่แบบว่า ต้องรู้เลยว่าเขามาแล้วบุคลิกเขาจะเป็นคนที่แบบเอะอะหน่อยเสียงดังหน่อยๆนะครับ แล้ว ก็จะเป็นลักษณะของ ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องได้คุยได้เข้าไปหาใครเนี่ยเขาจะเข้าได้ทันทีไม่มีการแบบว่าต้องมา restart หรือว่าจะต้องมาแบบว่าจะต้องแบบ เริ่มกันก่อนนะคือไม่ต้องอ่ะเข้าเลยคุยเลยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับถ้าเกิดอยู่หน้ามันก็บอกเราเปิดหน้ารับผู้คนอยู่แล้วใครมาก็ได้ไม่เป็นไรคุยได้สนุกสนานอะไรเงี้ยเป็นคนค่อนข้างจะเฮฮาแล้วก็รักเพื่อนรักฝูงอยู่พอสมควร ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วก็เลข88เนี่ยมันเด่นเรื่องของการดึงดูดผู้คนใช่ไหมเพราะนั้นมันก็มีเรื่องของพลังทางเพศที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน นะครับมันก็เลยข้ามไปถึงเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะแบบเปิดเผย เพราะนั้นพอเปิดเผยแล้วก็ใครก็ได้เนี่ยมันก็ต้องระวังว่ามันอาจจะเกิดเรื่องราวของ การมีเหตุที่แบบความรักส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบแบบรัก คนคู่เดียวรักคนคู่เดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเป็นมองให้รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเมื่อเราเปิดเยอะ <coughs> ก็เพื่อเอาสิ่งที่ดีที่สุดเข้าตัวเองเงี้ยบางทีเราสนุกกับการอยู่กับคนเยอะๆหรือการบางคนสนุกกับการที่แบบมีคู่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถามว่าแปลกมั้ยก็ไม่แปลกนะครับแต่ว่าตามหลักศีลธรรมแล้วมันไม่ตรง <laughs> แค่นั้นเอง แต่ขอให้ เราคิดพูดทำดีไว้ก่อนนะครับการโอกาสจะมาแบบไหนก็อันนั้นก็เรื่องของเขาแล้วสักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบ อยากจะแค่ลงล็อกแค่คนคนเดียวมันก็อาจจะเป็นได้ตอนนี้เราก็เปิดโอกาสไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมถามว่า คือผมก็ไม่ได้อยากจะ ฟิกไปเลยว่ามันดีหรือไม่ดีหรือไม่ควรอะไรนะ มันแค่ไม่ตรงหลัก ศีลธรรมแค่นั้นเอง คือเราเปิดเยอะไงแล้วบางทีการเปิดเยอะมันอาจจะทำให้ผลตามมาคือคนก็เข้าหาเยอะมันก็ เหมือนสองสามที่กายครับอันนี้ก็ต้องระวังแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องแบบ entertain คนสนุกสนานดีไหมดี <laughs> ดี ชอบพลังทางเพศเยอะเงี้ยสนุกเนี่ยนะครับก็เข้าคนง่ายนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน เอาเรื่องหาก่อนนะ หาเก่งมากครับหาแบบเต็มที่ หาแบบเต็ม10ได้10อ่ะ เก่งอ่ะเอาง่ายเก่งแล้วกัน10ให้11เลยแล้วกัน หา10ให้11แต่ถ้าเรื่องเก็บเนี่ย ก็พอกันนะก็คือ คำว่าพอกันคือไม่เก็บนะ เป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะครับเป็นคนที่แบบอยากใช้ก็ใช้อยากจ่ายจ่ายก็ใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเก็บตังค์นะ เงินเยอะแน่นอนก็คือมาหามาใช้ไปหามาใช้ไป ถ้าไม่ได้คือเหมือนคนเราก็ใช้อยู่ตลอดใช่ไหมแต่คือมันหาได้เยอะสมมติหาได้คุณหาได้หมื่นเนี่ย คุณก็ใช้หมดอ่ะใช้หมื่น แต่ว่า ไอ้เงินที่มันจะมาครั้งต่อไปที่มาอยู่ในกระเป๋าคุณคือคุณหามาใหม่ไง นึกออกใช่ไหมคือไม่ได้เก็บ แต่ว่าหามาได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ใช้ไปเรื่อยๆหาเยอะใช้เยอะเอางี้แล้วกัน ชอบไหม <laughs> ชอบก็โอเคถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับแต่มันไม่ได้หาเงินครับแต่มันไม่ใช่เลขเก็บตังค์แค่นั้นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องของการตัดสินใจ สิ่งเดียวที่น่าจะระวังในเรื่องของการตัดสินใจคืออย่าใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าเชื่อคนง่ายมากเกินไป อย่าเชื่ออะไรที่คิดว่า คือถ้าคนเขาดักทางเราได้เราจะตามเขาทันทีมันจะยากมันจะแก้ปัญหายากตรงเนี้ย แต่ถ้า พูดถึงตัวเขาเองมีความเด่นเรื่องไหนหนึ่งไหวพริบเขาดี ไหวพริบนี่ดีมากนะครับแล้วก็ มีความสามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง เลขกลุ่มนี้นะเก่งมากคือถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาปั่นหัวอะไรเนี่ย เขาจะสามารถหาช่องทางในการตัดสินใจให้มันได้โอเคที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ผมว่าเขาเก่งนะในการตัดสินใจถือว่า เด็ดขาดถ้าเกิดว่าไม่มีอะไร มากระทบเขานะ คือมันจะมีบางอย่างสำหรับบางคนที่แบบว่า ก็ไม่ได้เชื่อใครหรอกก็เก่งนี่แหละก็ตัดสินใจดีนี่แหละแต่ว่า คนที่ใกล้ชิดหาเพื่อน หรือสิ่งที่ มันเป็นจุดอ่อนในใจอย่างเช่น เรากับสมมติว่าเราชอบ ของอยู่อย่างนึง แล้วแบบ ต้องตัดใจจากมันอ่ะ อันเนี้ยมันจะทำยากหน่อย <laughs> มันจะเอียงๆนะว่าเพราะมีความต้องการพลังราหูว่าจะเรียกว่ามันจะแบบอยู่ในใจเราตลอด เฮ้ยตัดใจยังไงดีอันเนี้ยมันจะยากแต่ถ้า ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเลยหรือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆไอเดียใหม่ๆปิ๊งๆใหม่ๆผมว่าเขาโอเคคิดได้ดีคิดได้เร็วเป็นคนคิดเร็วมากครับแล้วก็ทำเร็วด้วย นี่ก็ต้องทำอะไรก็อย่าติดประมาทนะบอกเอาง่ายๆแล้วกันอย่าติดประมาทแล้วก็อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆเพราะมันจะไปไกลไปเร็ว สิ่งที่จะสามารถช่วยได้อย่างที่ผมบอกครับสามารถที่คิดดีๆคิดพูดทำดี นะครับ ด้านบวกก็จะออกมานะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ <coughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ในชั้นเรียนนะครับก็มีคนมาดูหลายท่านเหมือนกันสำหรับวันนี้แล้ว ช่อง YouTube ก็เจอกันตอนเย็นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ